ว้าว ฟิวสวยมาก เด็กแปรงฟัน แสงตอนเช้า
ไอ ไอ
เอ้ยดูหัว
ไอ ไอ ไอ
กว่าจะไปเรียนได้แต่ละวัน
ไอ
เพลงอะไร
ไอ ไอ
โอ้ยอะไร
ไอ
เอ้ย
ไอ
ตัวให้ลูกสาว กว่าจะแต่งตัวเสร็จ
อาปาจะขอไปกินข้าว
อ่ะ
อาปาจะขอไปกิน
ข้าวเช้าหรือยังคะ ลูกสาว สภาพตื่นนอนป้าเปิดม่านฝั่งนี้ วันนี้กินอะไรคะลูก กินไข่เจียวผลไม้หนึ่งชิ้น ข้าวแล้วก็น้ำผักนะคะ
ผลไม้หนึ่งที่อะไรมันมีทุกวันค่ะ
อะไรคะ มันคืออะไรอะบอกสิอะรีวิวมา อย่ายิบอย่าอย่ายิบอย่าอย่ายิบอย่ายิบอย่ายิบไอ้ใส่ถุงเท้ายังถุงเท้ามาตี อย่าอมข้าว ฮัลโหล ทำผมค่ะ ว้าว ฟิวสวยมากวันนี้ ทรงผมนี่นะคะวันนี้ ทำอะไรกันตาดู YouTube เนี่ยยัง เฮ้ย จังบอกตาสิ YouTube ใคร นี่
โอ้ มันเป็นโฆษณาเพราะเขาต้องมาแป๊บนึงนะเป็นเพราะว่าข้ามเลยเพราะ เข้าไปนี่เลยเหรอ
กินข้าว ไปกันหรือยัง ไปกันหรือยัง ไปกันหรือยังต้องไปโรงเรียน ไปกันหรือยัง
แม่ก็แม่คราวนี้ก็จะเล็กแล้วคอยจะไปลาแล้วเนี่ย
ก็จบเทอมนี้พอดีไงคะ ไปเร็ว ป้ารออยู่ สายหรือยัง เสียงนก เสียงนกเสียงกา ไปเร็ว ป้าเปิดประตูให้ลูกเลย
เดี๋ยวค่ะ
ดูทำหน้า
เชื่อ
อะไร อะไรพูด
หนูอยากถ่ายรูปกันหนูอยากให้แม่กับป๊าถ่ายรูปกันสามคนต้องต้อง เดี๋ยวหนูอยู่ตรงกลาง
โอเคยัง ยังไงแคมให้ โอเคยัง จะไปโรงเรียน
ไปเร็วขึ้นรถ
ไปปิด ไปปิดจิ เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลไปโรงเรียน
ไม่ได้ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนป๊าป๊าไปส่งไปโรงเรียน โอเค
เอาเกี่ยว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 
เห็นไหม กองกันอยู่สามคนเราเนี่ยอ้ายดูพระอาทิตย์ โอ้ยพี่เด็กไปโรงเรียน
แม่จะคิดถึงหนูไหม
คิดถึงตลอดเวลาเลย ท่องสกุลให้ฟังนะ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
อี ที่อะไร
ยี่สิบสี่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คิดถึงเพื่อนไหม
คิดถึง
ชอบไปเรียนไหม
รอบ
ไปเป็นยังไงที่โรงเรียนที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนดีมาก
เออมันเป็นยังไงบ้างเพื่อนที่โรงเรียน
ที่โรงเรียน แล้วก็ที่โรงเรียนอ่ะตอนตอนหนูในห้องไม่ค่อยเรียกหนูเยอะเลยตอนตอนออกมาเรียกหนูเยอะเลย
เรื่องยังไงคะ
ยังมันได้ตังค์ยังได้ตังค์
เรียนได้จ้างเหรอมีแต่คนเรียกเลยเหรอ
ใช่ ใช่
น้องๆอะไรก็รู้จักเนเน่จังทำไมเป็นสาวฮอตอย่างเงี้ย
แต่ว่าเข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 าดูในวิดีโอที่ที่ที่หนูเต้นไปวันตอนนั้นน่ะ
อ๋อมีแต่คนรู้จักนี่ตั้งแต่หนูเป็นนางนพมาศ อืมตั้งแต่ตั้งแต่นี่เป็นนางนางเทียนอะแห่เทียนเนาะนั่นแหละคนรู้จักเน่ทั้งโรงเรียนเลยน่ารักมากลูกแก้มดิลูกแก้มดิใช่ไหม
นะ
งอนละ
นะ
ยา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 
นะยา
งอนละ
ยายายา
เมื่อคืนใครเต้นแถวมาดู เอ้ยหน้าทำไมมันกลมอย่างเงี้ย ใครเป็นลูกแมวเนี่ยทรงผมอะไรสุดมาก นี่แหวนอะไรเนี่ย
แหวนดอกไม้ไง
แหวนกระต่ายมันมันหลุดใช่ไหมแล้วไม่ได้ทากาวใช่ไหม
เอายางมามัดเลยอะ
ไหนให้พี่ดูดิเป็นยังไงมัน <laughs> มันกระต่ายไว้นี่หนูเอาตรงสองตรงนี้เออ เดี๋ยวพี่ นี่นะเชือกมัดยางมาอยู่กับปลามาได้มันมีกาวเลยไม่บอกให้เอากาวมา
ถ้าป้าไม่เอา
ใช่ไหม
แต่ตั้งแต่แบบนี้ไปโรงเรียน
ใช่ไหมที่เชื่อว่าไหมคะ
ไม่ว่าหรอกเมื่อวานหนูแต่ไปแล้วก็ให้
อ๋อ
teacher teacher บอกว่าแต่มาได้
อ๋อเหรอ
ตอนนั้นหนูเด็กก็คอไปได้
อ๋อสร้อยคอมันอยู่ในเสื้อไงคะลูกก็ใส่ไปได้ไม่เป็นไร
เอาแม่ได้คอหนูแต่ยังไง
อืมโอเค
ที่เป็นสีชมพูไปได้ไหมอ่ะ
ต้องใส่กางเกงไปค่ะป้าแทนพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันเด็กใช่ไหมเราจะไปไหนนะ
ได้ดู ได้ ไปครับเออเย้
เราจะไปถ่ายคลิปที่ฮาร์เบอร์แลนด์นะคะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะตอนนั้นหนูก็เคยไปแล้วจ้ะ
อ่า
แต่ว่าแม่ปังหนูก็อุ่นไหม
แม่ก็กอดลูกแม่ก็อุ่นเนี่ยแกมันจะติดกันตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปไหนกันได้เดี๋ยวเรามันชกกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
อุ่นไหม เฮ้ยเห็นไหมมันติดกันเลยนะกันหนู
เนี่ยเราไม่ติดกันเนี่ยเราเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่า
ป้าป้าแล้วเหรอพ่อหนูด้วย
แล้วเราจะแยกกันได้ไหมเราไปถึงโรงเรียนเนี่ย
แลกกันไม่ได้แล้วเพราะว่ามันติด
แล้วแม่ต้องไปโรงเรียนกับลูกเหรอ จะหลงจังเลยแล้วมันจะไปนั่งเรียนยังไงเก้าอี้ก็เล็กๆอ่ะมันไม่มีเก้าอี้แม่นั่งนะ
ไปยังก็ มาตรงนั้นตรงพื้น
ว้ายไม่ได้เดี๋ยวแม่จะทับคนอื่นที่เธอไม่ให้มาม่าเข้าไปโรงเรียนนะ
หนูก็มาตีกัน
สวัสดีกัน
มันติดกันนะแม่
แม่ติด skinship มาก ฟาดกันทั้งวัน น่าถูกันทั้งวันอ่ะโอ้ยก็จะถึงโรงเรียนเครื่องสำอางหลุดหมด
ติดหนูแล้วอะ
ไม่ใช่หนูแล้วเหรอแก้มแดงๆจะไว้ใจได้กันหน้าสวยๆจะไว้ใจได้กัน แม่ชอบเนี่ย
ปากแดง
ปากแดง
ปากหนูกับแม่นั่นแหละ
จริงเหรอไม่ปากแดงนี่จะไปแบบ จับปลาจับปลาเพราะอะไร
อุ่น
ให้ปลาอุ่นเพราะว่าอะไร
เพราะว่าอากาศหนาว
อืม ลูกถามอะไรอะอาปามีความอบ
โอ้มันนึกก็เลยโอ้
อืม
เพียง
ทำไมอ่ะ
อุ่นไหม
อุ่นจี้อยู่กับลูก
อาป้าอุ่นไหม
อุ่นไหมคะ
เขาเขาหนูจะทำไปยังในมือหนู
ทำยังไงคะ
ทำไม
อุ้ยลืมเอาเสื้อหนาวให้
ได้เลย
ถึงโรงเรียนแล้วนะคะนี่โรงเรียนนี่นี่ ไป
ได้ยินเสียงเอา
เฮ้ยเอามันทับนะ
รถโรงเรียนมาแล้วหรอ
ระวังรถโรงเรียน
ที่มาบอกแล้ว
กระเป๋าลูก
Good morning ด้วยเลย
Good morning teacher Say bye bye ไปแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ